สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ครับ ปีนี้เป็นคลิปมาสวยๆ นะครับ คือเปิดจองนะครับ เสื้อบ้านหอบฝันนะครับ กับเสื้อสามสีนะครับ ลายที่มีคนถามในหลายๆ คอมเมนต์เข้ามาว่า คำว่าพระราชทานเนี่ย เป็นลายพระราชทานเนี่ย มาได้ยังไง แอบอ้างหรือเปล่า หรือว่าไอ้กลัวเกี่ยวกับไอ้คดีเพิ่นว่านะครับ คือที่มาของลายเนี่ย คือเป็นลายที่เจ้าฟ้าทรงมัดหมี่นะครับ มัดหมี่แล้วได้ลายขอ ลายเป็นรูปเหมือนรูปตัวเอสนะครับ เหมือนเป็นตะขอ เหมือนเป็นตัวเอส แล้วทางข้าราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ได้นำลายนี้เนี่ยไปพิมพ์ใส่เสื้อ เพื่อที่สิให้ทีมงานให้พนักงานน่ะใส่นะครับ เลยเป็นที่มาของชื่อลายนะครับ ลายขอพระราชทานนะครับ ลายขอพระราชทานนะครับ กะไปเสิร์ชหาตาม Google หรือว่าตามร้านค้าต่างๆ ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นลายเสื้อนะครับ ลายเสื้อที่ทางเจ้าฟ้าหญิงนี่แหละครับ เพิ่นท่านได้ทำการมัดหมี่นะครับ มัดหมี่แล้วเกิดเป็นลายตัวเอสนะครับ หรือว่ารูปคล้ายๆ รูปตะขอนะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่าพระราชทานนะครับ เพิ่นก็เลยตั้งชื่อเนาะ ลายขอพระราชทาน เขาก็ได้นำรูปตัวเอสนี่ครับมาใส่บวกกับลายไทยแล้วก็ลายต่างๆ เข้าไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นเสื้อแบบใส่สวยนะครับ สวยเลยครับ ตัวจริงเสื้อสามสีนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบบ้านหอบฝันสีม่วง ม่วงเข้ม ม่วงเข้มออกโทนไปน้ำเงินเลยครับ สวยเหมือนกันครับ คือราคาเนี่ย ตอนนี้เราจะปรับเป็นสองราคานะครับ ราคาปรับเป็นสองราคานะครับ ไซส์เด็กไปจนถึง XL นะครับ ไซส์เด็กไปจนถึง XL นะครับ จะ 350 นะครับ 350 นะครับ 350 ไซส์ตั้งแต่ 2XL ถึง 6XL นะครับ 2XL 3XL 4XL 5XL 6XL จะราคา 400 นะครับ ตัวละนะครับ 400 1 ถึง 5 ตัวแรกนะครับ ค่าจัดส่งครั้งละ 50 นะครับ ครั้งละ 50 6 ถึง 10 ตัวค่าจัดส่งครั้งละ 100 นะครับ 11 ตัวขึ้นไปนะครับ ค่าจัดส่งครั้งละ 200 นะครับ จัดส่งต่างประเทศนะครับ จัดส่งต่างประเทศ ออกค่าจัดส่งเองนะครับ จัดส่งต่างประเทศออกค่าจัดส่งเองนะครับ จัดส่งทุกประเทศครับ ทักมาสอบถามได้ครับ เมื่อวานบ่าวโทนก็ส่งไปไต้หวันนะครับ ส่งไปไต้หวันเมื่อวาน ส่งไปเกาหลีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ค่าส่งเพิ่นก็ออกเองนะครับ ไอ้พี่คนหนึ่งเพิ่นสั่ง 10 โตนะครับ เมื่อวานนี้ค่าส่งก็ 1,200 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ก็เพิ่นจ่ายค่าส่งเองนะครับ ก็ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักเฟซบ่าวโทนนะครับ ทักข้อความนะครับพี่น้อง ทักข้อความมา แล้ว ตอบช้าแน่นอนครับ บ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่าวโทนตอบช้าแน่นอน เพราะว่าข้อความเยอะมาก แล้วก็ทักแล้วส่งข้อมูลก็คือว่าส่งที่อยู่หรือว่าส่งสลิปแล้ว ก็บ่ต้องทักซ้ำนะครับพี่น้อง ส่งข้อมูล ส่งสลิป ส่งข้อความมาแล้ว ปล่อยมันไว้จั่งซั้นล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเข้าไปตอบ ถ้าข้อมูลตัวใดที่บ่าวโทนกดรับออเดอร์แล้วจะใส่รูปหัวใจนะครับ จะกดรูปหัวใจตรงสลิปและตรงที่อยู่นะครับ เพื่อยืนยันว่ารับข้อมูลแล้วนะครับ แต่ถ้าบ่าวโทนไปตอบคอมเมนต์ตอบไปว่ารับออเดอร์ปั๊บ ข้อความมันจะเด้งขึ้นข้างบนไปนะครับ เดี๋ยวมันจะดันข้อความอื่นลงไปข้างล่างอีก บ่าวโทนก็เลยบ่ได้ตอบนะครับ ที่ไม่ได้ตอบเพราะว่าจะใส่การกดข้อมูลกดหัวใจแทนนะครับ พี่น้อง ป้องกันข้อมูลสูญหายครับ เพราะว่าตอนนี้คือเฮายังเข้าระบบบ่เรียบร้อยนะครับ ที่ว่าคำว่าเข้าระบบบ่เรียบร้อยคือ ยังไม่ได้เดินระบบร้านค้าเต็มตัวนะครับ ถ้ามีระบบร้านค้าเต็มตัว พ่อแม่พี่น้อง FC สิสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าภายในเพจได้เลยนะครับ อยากได้สินค้าตัวไหนกดเลือกจำนวน ใส่เงิน แล้วก็ส่งที่อยู่ กดยืนยันปุ๊บ ด้วยทำธุรกรรมการซื้อด้วยตัวเองเลยครับ แบบนี้คือทางเฮาก็สิถ่ารับข้อมูลแล้วก็ส่งของอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มันบ่สามารถทำได้เพราะว่าเรายังไม่มีสินค้าสต็อกนะครับ ยังบ่มีสินค้าสต็อกนะครับพี่น้อง แต่ว่าเสื้อล็อตนี้จะได้เร็วขึ้น เพราะว่าเฮาได้ให้ทางร้านเพิ่นตัดเย็บได้ 5 ถึง 6 มื้อแล้วนะครับ ให้เพิ่นเย็บถ่าเลยนะครับพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิมาเปิดจองเนาะ ก็สิได้เร็วขึ้นครับ ภายใน 1 ถึง 2 สัปดาห์นะ แต่ก่อนก็คือประมาณ 10 ถึง 15 ถึง 20 วัน ตอนนี้ก็สิย่นระยะขึ้นมาอีก 1 ถึง 2 สัปดาห์นะครับพี่น้อง บ่เกินแน่นอนครับ ที่ช้านี่ก็อาจสิเพราะว่ามันหลายนะครับ แพ็คบ่ทัน เพราะว่าช่วงนี้คือบ่าวโทนทั้งรับออเดอร์ ทั้งรับมาลัย ทั้งแพ็คของส่งของนะครับ คือเดินงานดำเนินการคนเดียวนะครับ ตอนนี้ยังบ่มีคนซอยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ใจเย็นๆ นะครับ ที่อ่านช้าก็อย่าเพิ่งไปอิหยังมันนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเข้าไปตอบ เข้าไปอ่านทีละคนทีละคนนะครับ เดี๋ยวจะส่งรูปพร้อมราคาให้นะครับ พร้อมบัญชีธนาคารนะครับ ให้ข้อความที่ไปอยู่ในช่องสแปม หรือว่าไปอยู่ในช่องที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อน เดี๋ยวบ่าวโทนจะออกเข้าไปดึงออกมาให้หมดนะครับ พี่น้อง จะเข้าไปดึงออกมาทั้งหมดนะครับ หรือว่าไปอยู่ในเพจของทองพูนแบน้อย บ่าวโทนก็จะเข้าไปดึงออกมาทั้งหมดนะครับ บ่ต้องห่วงครับ ข้อความบ่าวโทนเห็นหมดครับ บ่าวโทนเห็นข้อความหมดเนาะ แต่ว่าช้าครับ เพราะว่าตอบคนเดียวนะครับ ในช่องทางนี้ ส่วนผู้ใดที่ทักไปทางรัตนาพรแบรนด์แล้ว มีการรับออเดอร์ทางพุ้นแล้วกะ ทางนี้ก็บ่ต้องทักนะครับ เดี๋ยวจะเป็นข้อมูลซ้ำซ้อนนะครับ หรือว่าทักทางนี้แล้วก็บ่ต้องไปทางรัตนาพรแบรนด์นะครับ คือเปิดรับอยู่สองช่องทาง สามช่องทางนะครับ กับต่อเตยอีกหนึ่งช่องทางเนาะครับเนาะ สองช่องทางก็คือบ่าวโทน เฟซบ่าวโทนนะครับ แล้วก็เพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ แล้วก็เฟซหรือว่าไลน์ต่อเตยนะครับ อ่ะ มาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับพี่น้อง เสื้องามงามไหม เป็นเสื้อที่สวยจริงๆ ครับ ใส่แบบไปงานไปร่วมงานหรือว่าไปทำงานเนี่ย สบายๆ เลยครับพี่น้อง เป็นเสื้อที่เฮาพยายามที่สิออกแบบให้มันเข้ากับทุกเพศทุกวัยนะครับ ออกแบบเพื่อให้เข้ากับทุกเพศทุกวัยนะครับ สิได้สามารถเป็นเจ้าของได้กันทุกกลุ่มแฟนคลับ FC เนาะครับเนาะ ส่วนชุดกิฟต์เซตที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับ จะได้รับเสื้อประมาณไม่เกินวันที่ 20 นะครับ จะได้รับบ่เกินวันที่ 20 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการแพ็คจัดส่งให้นะครับ หมวกมีสองแบบนะครับ แบบเจาะรูและไม่เจาะรูนะครับ ส่วนหมวกสิเฮ็ดมาแยกขายต่างหากบ่ เฮ็ดแน่นอนครับ แต่ว่าขอออกแบบหมวกแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปอาจจะมีเสื้อแขนยาวเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ